สวัสดีครับผม มาพบกับผมหมีตกปลาครับ วันนี้อยู่กันที่ อำเภอ บ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนครับบ่อบึงใหญ่ครับ นี่มากับน้าเฟรม เอ้ยไม่โฟกัสโฟกัสนี่ น้าท็อปแล้วก็น้าเอกครับ สี่คนครับ มารอลุ้นครับวันนี้ <coughs> ว่าจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวให้ดู บ่อ ลงคนละ3 คันครับ คนละ200 บาทครับผม บ่อไม่ค่อยกว้างครับ แต่ปลาเยอะครับ ปลาตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อนะครับผมว่า จะมีอาการไหมวันนี้
ก็ไปยืน ที่กระเช้าอะ
เฮ้ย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 ไปนะไปนะ
วัดเลยวัดเลย เอาเลย
ลากเลยลากเลย ยกยกพับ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 
ยกกัน ยกกันยกกัน
โอ้ยเหี้ยลงยากเพราะ
ขึ้นขึ้นขึ้น เปิดเปิดเปิดเลย
ระวังระวัง
เดิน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 
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป โอ้ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป โอ้ หายกล้องหน่อย
หัวเกือบหาย น่ากลัวชิบหาย ตะขอหรือเปล่า
โดนขอเขาไหม
ไม่ใช่มันหวานมันเหมือนจะง้างมันเหมือนจะติดขอหน้าเนี่ย
โดนมันโดนขอเขาไหม
โดนปูนมา
มันโดนปูนปูนแม่ แล้วมันมาโดนอ่ะเนี่ยคอ
ขอเขา
โดนปูนปูนแม่
มันได้คีบเลย
แน่แก
ฮะมันได้คีบซ้ำไง
เออ มันโดนปูนปูนแม่แล้วมันมาฟัน
แต่ละคน
ล้างไว้ล้างไว้
ถอยได้ถอยถอยได้ถอย ถอยกลางแล้ว
ดันมันขึ้นเล่
ขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้นลอย
ดันมันขึ้นเล่ เอกให้วิดีโอค่ะ
โอ้ซับไหนวะ
นี่โทรศัพท์ไป
ลอยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ไป เอาคนรอตักเอา เอาคนรอตักเอา
มันพูดลอยไหมหรอ
เปิดหน้าล็อกเปิดหน้าล็อก
เลย เปิดเลยเปิดเลย เดินไหนก่อน
เดินไปแฮมครับเดินไปแฮมเดินไปแฮม กิ่งไม้บนกิ่งไม้บนกิ่งไม้บน
เหี้ยลำบากละ
ไอ้ฟังไอ้ฟังของไอ้ฟังเปิดหน้าล็อก
เปิดแล้วเปิด
เอาพี่เอาสวิงซ้อนมันจะเข้าโค้ง
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เบี่ยงงัดเลยงัดเลย
โอ้ยเหี้ย
เปลี่ยนฟังเปลี่ยนฟังเปลี่ยนฟังงัด งัดครับงัดครับ
ที่มันบังเหรอ
ฮัลโหลเนี่ยหน้าเนี่ย เปลี่ยนฟังเปลี่ยนฟัง นี่เหรอ
จริง เอาไปจากข้าวโพด
ลงน้ำเลยลงน้ำได้ลง
เฮ้ยมาไหมละ
หมดกล้องหมดกล้อง กล้องอ่างเขาบุญอ่ะ วางถังให้เลยครับ
แวะเลย
เอาของไอ้เปิดมาตัว
รอ เอาหัวเข้า หมดเลย
เปลี่ยนเพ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 เปลี่ยน
เฮ้ยมาที่เลยมาที่เลย
มาได้มาได้มันมาถึง
เยอะเยอะ มันคิดกัน
เอาหัว นี่คือสภาพคนเยอะนะครับ บอกอาการนะครับคนเยอะเป็นไงครับ
หวานครับ
ไอ้ บอกคิดถึงนะพี่ยะให้กับบอก
ก็ไอ้ก็ไปไหนก็ไม่ละน้อยอ่ะ
ไม่พอ
ได้ไปส่งพี่อ่ะไปได้ได้ไปส่งพี่
เฮ้ยของใครวะ
ก็เดี๋ยวเด้อ เฮ้ยกูอย่าใช่
รู้แล้วค่ะ
เอาเลยเอาเลยมายืนหรือวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายวิ่งซ้าย
ถ่าย
เดี๋ยวก่อนกูถ่ายนี่เลย ไปเลยไปขวาแล้วอ่ะ
ขวาขวา รออยู่รออยู่
เบ็ดตะกี้เบ็ดว่ะ
ในสวิงนี่แหละ
ปลาขวานะพี่
ขวานะครับ มาเข้าแล้วอ่ะ
เนี่ยมาพี่เนี่ย
พี่ต้องเดินไป
พอมาได้แล้วจีต้องมาตีเบ็ดไอ้อันนี้ละอ้อมต้นไม้
ปิ๊กมาแล้วปิ๊กมาแล้ว
อ๋อมาเยอะนี่เลย
ปิ๊กมาแล้วก่อนเต็มให้มันข้ามมาก่อน
อ๋อมาแล้วมาแล้ว โอเค รออยู่รออยู่ สบายก็ไป ที่หันหัวขาวๆอยู่นะ
ปิ๊กเลยก็
ต่อแล้ว เข้าต่อแล้วกัน
ที่หันหัวขาวๆอยู่แล้วตอนมันลอดขึ้นมาอยู่นะ
อยู่บ้านเด็กแล้ว
มันนั่นนะ ถ้ากลัวคอมันอย่างงี้ไง
ไม่นะ
โอ้เสียดายครับ เออปลากินปลากินปลากิน เดี๋ยวมากินกัน
ไอ้เหี้ยได้เฉย กูวิ่งเขาพูดหนึ่งแล้ว อีโซอีโซอีโซ ไม่ใช่แหมกันหนึ่งกิน
ถ้าขอตีตรงนี้คืนไปก่อน
เฟรมออกขวาเฟรม
มอง
เฮ้ยย้อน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  โอ้อาวุธหนักอ่ะ
จีน จีนก็ไหว กามันมาแล้วเว้ย
ม้วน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  ม้วนเลย
ก็เนี่ย
กำหัวแล้วกำหัวแล้วพุ่งแล้ว
โอ้โหเอ็นแบบน้ำฟิวฟิวเลย
มึงจะไปไหน
เฮ้ยมาไหวมา
ปีขี้ข้างกันป่ะ
มักกะบ่า
รอดรอดรอด
วัก
โดดเป็นที่ศพเลย
เฮ้ยโดดไปยี่สกเลย
โดนปากอยู่โดนปากอยู่
อ๋อใส่หวานใส่หวานจีบใส่หวานจีบ
อ๋อ สายวันที่
มานี่มานี่
ไปพุ่นอยู่ไปพุ่นอยู่ไปพุ่นอยู่เดี๋ยวมาออกอะ
รอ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 
เปลี่ยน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  มุมเป็นมุม
เดี๋ยวนะ
ปีกมาปีกมาตามเดิมแล้วปีกมาตามเดิมแล้ว
อ๋อไปอ๋อ
อ๋อมันมีต่อหน้านี่
ตอนนั้นแบบไอ้มึงเลย
ถอยเข้ามาเห็นไหม
10 กิโลนะ เร็วๆพอตัวนี้กัน
เฮ้ยอย่าหอบสิ
ขวาขวาพี่เอาขวาออกขวาออกระวังมันอย่ามุดเข้า โอเคโอเคได้อยู่ หงายแล้วหงายแล้ว
ติดติดติด
บัดติดบัดติดบัดติดพุ่งมือ
ฟังจุ่มสวิงลงไปครึ่งเลย จุ่มรอเลย จุ่มลงไปแหมเออ
เดี๋ยว
ผมงาน
เดี๋ยวนะ
อืม ปักหัวปักหัว
ยัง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 
หัวหัวหัว
หัวหัวปั๊มหัว
พี่ย้อนหัวพี่ยกสวิงขึ้น
เออยก
เฮ้ย เฮ้ย
ปิดปุ๊บเราจบเลยปอว่ะ
เข้าเกมตา เข้าเกมตา
เฮ้ย
ตัวที่ขับมันยังมองว่าอยู่ก็
โอ้ติดตะขอเขาไงเขาว่ากัน
อืม
เออ
แต่
นะอุกับกล้องนี่ครับ สองตัวติดครับ ตัวแรก ติดต่อครับ อันนี้ตัวที่สองครับได้ครับผมเป็น โดน นี่ครับ เขา โดนของเขาครับปลามือสองครับ ปลามือสอง เหนื่อยครับแต่สนุกดีครับผม โอเค เดี๋ยวเราดูต่อครับผม ฟังเลยเท่ สวัสดีครับผม โดนเมื่อกี้ ผมโดนไปสองทีได้ตัวหนึ่งนะครับ ได้ตัวหนึ่งโดนทีหนึ่งแล้วก็นาเฟม ได้หนึ่งตัว เอ้ยไม่ได้หลุดครับนาเฟม โดนตัวหนึ่งครับ นาเฟมโดนเป็นปลาสวายครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมครับตัวปลาแต่หลุดข้างหน้าครับ นาท็อปกับผมได้ปลาจีนครับ คนละตัวครับผม ปลาจีนลอยให้เห็นเป็นตัวครับตัวใหญ่มาก ไงรอลุ้นกันต่อครับ นี่ครับปลาจีนลอยครับผม เต็มนะครับเห็นไหมครับนะ โอ้โห ปลาเยอะมาก ตอนนี้ก็5 โมงกว่าครับ ปลากินช่วงเช้านะครับ
ฮัลโหลครับ
ที่นี่
ครับผมเอาไว้ที่โรงกลึงนะครับ
นาๆคนไหนจะมาก็ มาช่วงเช้า เฟรมมีฝั่ง
ครับนั่นครับที่ข้างร้านกระจกอะครับ ครับผม
ที่นี่ดีครับมี เครื่องดื่มมีอะไรขายเลยครับ โอเคครับมี ของปิ้งย่างขายด้วยครับ
ที่สำคัญ
บรรยากาศดีมาก
มีเบียร์ขายครับ
<laughs> ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงครับเดี๋ยวมาดูผลงานของวันนี้นะครับผม อยู่บนนี่ก็ได้นะ
อ๋อ ตัวนะครับไปปลามา ไปปลาลง มันที่ดีทางในนี่แหละ มันจะมียิบย่อยคนกินไปกันยิกเบา ตา เบา
เยี่ยมไหม นี่ครับผลงานครับผม2 ตัวครับ ผมโดนไป2 ทีได้ตัวหนึ่งหน้าท็อปอีกตัวหนึ่งครับ หน้าเฟรมก็โดนทีหนึ่งแต่ไม่ได้ตัวครับผมเป็นปลาจีนนะครับที่นี่ ใครสนใจอยากมาก็มาครับไซส์สวยแล้วครับผม ปลาเยอะมากลอยเต็มแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมครับสวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ